กันตนา กรุ๊ป บริษัทที่อยู่คู่คนไทยมากกว่า เจ็ดสิบสาม ปี ต่อยอดโมเดลธุรกิจ เปิดตัวทายาทรุ่น สาม และผู้บริหารรุ่นใหม่ครบทีม ส่ง Blue Project ปรากฏการณ์ใหม่แห่งการผสานพลังคอนเทนต์และโปรดักชัน สู่การขับเคลื่อนอุตสาหกรรมคอนเทนต์ เกม เมกะอีเวนต์ และภาพยนตร์ ฝีมือคนไทยสู่ตลาดโลก
Blue Blue อ่ะถ้านึกถึงสีน้ำเงินไปจนถึงเฉดสีฟ้า ทุกคนนึกถึงอะไรกันอ่าต้องถามนะครับ ก็สำหรับเอ่อครอบครัวกันจาเรื่องครอบครัวพี่เต้เองอ่ะเรานึกถึงบริษัทกันตนา แล้วก็เป็น ดี เอ็น เอ ที่เป็นสีที่อยู่คู่กับบริษัทกันตนามาตั้งแต่รุ่นสมัยคุณปู่คุณย่านะครับ นั้นก็เลยเป็นที่มาของของคำว่า Blue นะครับ ซึ่งก็ก็เอิ่มเป็นแบรนด์อีกหนึ่งแบรนด์ที่เราอยากจะนำเสนอด้วยแหละว่าต่อไปนี้เนี่ยเอิ่มอะไรที่ใหม่ๆที่อยากจะเป็นมีความมี original content อะไรทำนองนี้นะครับ จะเกิดขึ้นในในอนาคตเนี่ยก็จะอยู่อาจจะอยู่บนแพลตฟอร์มนี้นะครับก็เอิ่มมาดูกันว่าในอนาคตเนี่ยจะไปทาง direction ไหน แต่ว่าตั้งที่วันนี้เห็นก็จะมีหลายอย่างแล้วใช่ไหมที่เป็นของใหม่ๆอะไรแบบนี้ทำนองนั้นครับก็ก็จริงๆจริง ๆ แล้วคุณทุกทีมงานก็ยังอยู่นะแต่เพียงแต่ว่าเราเนี่ย transform ตัวเองไปให้ปรับตัวให้กับให้เข้ากับยุคกับสมัยไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ปีนี้ก็ เจ็ดสิบสาม ปีละกำลังจะเป็น เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า แล้วหวังว่าจะเป็นร้อยปีเป็น สองร้อย ปีต่อไปแบบนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทุกยุคมันก็ต้องมีความเปลี่ยนแปลงเราก็ปรับตัวนะครับนี้เราก็ปรับตัวเร็วพอสมควรนะครับในยุคนี้เราก็กล้าลงทุนพอสมควรอันนี้ที่บอกไปนิดนึงแล้วว่าประมาณร้อยสองร้อยสองร้อยล้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับยังไม่รวมอีกหลายอย่าง <laughs> รวมค่าคนค่าอะไรอีกหลายอย่างนะครับ แต่ว่าทั้งนี้มันก็เป็นเหมือนการลงทุนสำหรับเพื่อที่เราอยากจะให้ลูกค้านะครับหรือคนในวงการบันเทิงในอุตสาหกรรมบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นหนังภาพยนตร์หรือละครหรือละครด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่มิวสิกวิดีโออะไรอย่างเดียวนะครับทุกทุกคนเลยเนี่ยได้มาใช้ของที่มีคุณภาพระดับเอ่อเทียบได้เท่ากับระดับโลกระดับฮอลลีวูดอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าในราคาที่ย่อมเยาในราคาที่เราคุยกันได้ในราคาที่เราต้องการช่วย support ให้คุณทำ production ให้ดีที่สุดใน การในงบที่จำกัดและในสถานการณ์ที่จำกัดนะครับในสิ่งแวดล้อมที่จำกัดเราสามารถ control ได้ control ฟ้าฝน control แสงสีเสียงได้ อันนี้คือสิ่งที่เราพยายามอยากจะทำให้นะครับครับในโลกนี้เลยจริงๆแล้วก็บริษัทกันตนาเนี่ยทำทำ production และ post production ให้กับ หลายๆคนนะหลายคนนะเครดิตในท้ายภาพยนตร์ในท้ายซีรีส์อะไรต่างๆในแอนิเมชันต่างๆเนี่ยมานานแล้วแต่ว่าในอดีตเราอาจจะบอกได้บ้างไม่ได้บ้างวันนี้เราบอกได้เต็มที่แล้วว่าเรานี่แหละคือคนที่ทำเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นเรื่องอะไรแบบนี้ฮะนั่นจริงๆเป็นสิ่งที่เราทำมาแล้วเรามีประสบการณ์มากกว่าคนอื่นอยู่แล้วสิ่งที่เราลงทุนไปทั้งหมดในวันนี้เนี่ยเราก็หวังว่าจะเป็น นิมิตหมายใหม่มิติใหม่ของอุตสาหกรรมบันเทิงของ ไทยที่สามารถส่งออกไปสู่โลกนี้เพราะว่าคุณภาพเท่ากับ สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าชาวต่างประเทศจะมาใช้ที่ของเราแล้วเราก็หวังว่าสิ่งที่เราทำอยู่ที่นี่จะส่งออกไปสู่สายตาคนทั่วโลกคอนเทนต์ก็คือคอนเทนต์ content is king คอนเทนต์คือที่สุดใช่ไหมครับแต่ว่าคนที่ทำคอนเทนต์ก็อาจจะสุดกว่า เอ่อถือว่ามีน้อยนะครับแต่มีที่นี่อ่าที่มีที่มีที่เป็นมืออาชีพนะอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็เอ่อมาที่นี่ก็จะได้ครบเลยคือตั้งแต่ตั้งแต่กระบวนการแรกจนถึงสุดท้ายออกมาเป็นภาพยนตร์เลยคือมากับ imagination มากับความฝันมากับจินตนาการเราสามารถทำให้เป็นจริงได้ในราคาที่ดีแล้วก็เวลาที่รวดเร็วตามกำหนดนะครับแล้วก็บุคลากรเนี่ยโอเคเราก็พัฒนาด้วยนะครับแล้วเราก็ต้องทำให้มากเราถึงจะมีประสบการณ์ให้มากตอนนี้สิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งคือว่าเราจะทำยังไงให้สิ่งนี้ เป็น ที่รู้จักของทุกๆคนทั้งโปรดิวเซอร์เองทั้งอินฟลูเอนเซอร์เองทั้งครีเอเตอร์เองเนี่ยให้เข้าใจว่ามาทำกันเยอะๆที่เราเนี่ยแล้วก็ช่วย spread the word นะครับบอกคนไปเรื่อยๆประชาสัมพันธ์ให้เราว่านี่มีสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในประเทศไทยแล้วจริงๆและสามารถทำได้มากับจินตนาการอยู่อยากจะอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้อยู่ใต้น้ำบนดินบนโลกอยู่จังหวัดอะไรเมื่อกี้มีถ้ำใช่ไหมอยู่ในถ้ำเลยก็ลงไปอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำแล้วก็ไปอยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับสามารถอยู่ได้ทุกที่ขึ้นบนอากาศก็ได้โอเคฝากนะครับฝากฝากด้วยครับฝากกลับมาฝากตัวอีกทีนะครับสำหรับที่ใครที่ยังไม่เคยเรายังไม่เคยเจอกันนะครับเต้นะครับเต้นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาพร้อมกับโปรเจกต์ ใหม่ๆของบริษัทกันตนา ใน เจ็ดสิบสาม ปีปีนี้นะครับซึ่งวันนี้เราก็ได้ผ่านตากันไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่พอเท่านั้นเดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมอีกเรื่อยๆนะครับแต่ว่ายังไงคนที่คิดถึงกันก็อย่าเพิ่งเบื่อด้วยนะครับเพราะว่ารอกันมานานสักพักหนึ่งแล้วตอนนี้กลับมาแล้วกลับมาแล้วนะจ๊ะ มาไม่ได้กลับมาเล่นๆนะกลับมาจริงๆเออให้ไหนนี่กลับมาเป็นทีมด้วยมีพ่อแม่พี่น้องมากันเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ครอบครัวเราพร้อมที่จะกลับมาแล้วก็พร้อมที่จะบริหารแล้วนะครับนะครั้งนี้ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจด้วยครับเตรียมคือฮาไหมคิดถึงกันหรือเปล่าก็ต้องถามว่าก็เออก็ จริงๆพี่ได้ตัวเองกันตนาเองพี่ได้เองเนี่ยไม่ได้ทำงานมาตั้งแต่ตอนหลังโควิดใช่ไหมครับก็คิดถึงทุกคนอยู่แล้วอยากเจอตอนนี้ได้ข่าวว่ามีมของ The Face ก็หมดไปแล้ว
เออ
มีมของ Drag Race ก็หมดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เขาชอบมากแล้วเขาติดตามรอมากว่าเมื่อไหร่
ติดตา มแปลว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเกิด The Face อะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้เราก็บอกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าเรารับสมัครเลยเปิดการออดิชั่นเลยสำหรับ
จะเกิดเฟส
The Original The Original ที่เราพูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งเป็นรายการประเภท Reality Competition อย่างที่ทุกคนชอบนั่นแหละนะครับแต่ครั้งนี้เราจะกลับมาใน คือทุกคนก็จะบอกว่าโอ้ตอนนี้ทุกคนต้องหานางแบบนางงามดาราเซเลบริตี้อ่าอินฟลูเอนเซอร์ครีเอเตอร์นี่ต้องหา ต้องการหาเราบอกมาตั้งนานแล้วหาครบเครื่องแต่ครบเครื่องแล้วอยู่ต้องทำได้ปรับตัวได้ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันได้ด้วยอยู่ต้อง create ตัวเอง reinvent ตัวเองได้ด้วยเพราะฉะนั้นอยากจะรับทุกเพศทุกวัยเข้ามา audition ในครั้งนี้เรา audition ไปเรื่อยๆเปิด audition ไปเรื่อยๆตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยว่าได้คนที่ชอบเมื่อไหร่เราค่อย <laughs> เริ่มผลิตเออนะเก๋ไหม The Original The Original ก็มีความหมายตามที่ แล้วแต่ทุกคนจะเข้าใจแหละว่าเป็นความดั้งเดิมเป็นความกำเนิดเป็นของแท้นะของแท้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นที่เมื่อกี้พยายามจะบอกไปก็คือว่ารายการ The Original ต้องการหาความโดดเด่นที่เป็นตัวของตัวเองที่ดึงดูดออกมาใช้ให้ได้เต็มศักยภาพของตัวเองด้วยนะครับอันนี้คือความ Original ของใครของเขาเนี่ยบางทีเนี่ยสอนกันไม่ได้นะต้องมาตั้งแต่ ดี เอ็น เอ นะต้องแบบว่าต้องมีของมาเราถึงจะมาทำต่อให้คุณได้เนี่ยเราก็จะเราจะมาดูว่าคนรุ่นใหม่ generation ต่อไปเนี่ยแล้วทุกเพศทุกวัยเนี่ยนะครับเชิญสมัครเข้ามากันเยอะๆเดี๋ยวเรามาคัดกรองกันได้อีกทีนึงนะเรามาเจอกันเนี่ยเราจะมีการเข้าค่ายแคมป์โหดมากแค่ไหนนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ทำก็จะโหดพอสมควร
การในการเปิดรับสมัครอย่างเป็นทางการ
แน่นอนวันนี้เนี่ยประกาศแล้วขอประกาศเลยนะครับประกาศนะครับเปิดแล้วสมัครเป็นทางการออดิชั่นเข้ามาเยอะๆเลยนะครับออนไลน์ทุกที่เลยมาที่นี่ก็ได้ไปที่โพฮับก็ได้ที่กันตนาที่ไหนก็ได้นะครับติดต่อเข้ามาเดี๋ยวเราจะลงขึ้นเป็นขึ้นเป็นข้อมูลไปให้ที่ที่เว็บไซต์นะครับ ก็อย่างที่บอกแหละสมัครเข้ามาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ค่อยๆบอกทีละขั้นทีละตอนอัปเดตเรื่อยๆว่ามาเจอกันเมื่อไหร่ทำอะไรบ้างที่ไหนวันไหนครับ